การลักลอบข้ามชายแดนจากมาเลเซียมาทางช่องทางธรรมชาติปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาไปจับกุมได้อีก 29 คนนะคะ เป็นการลักลอบเข้ามาเพื่อจะหนีด่านตรวจในเรื่องของโควิด -19 นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้ควบคุมตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง แล้วก็กักตัวอีก 14 วันค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดน 4306 ตระเวนชายแดน 437 ร่วมกับนายฤทธิชาติ ทัศนาจารจุนนะคะปลัดอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาร่วมกันจับกุมคนไทยจำนวน 29 คน เป็นชาย 18 เป็นหญิง 11 ค่ะพร้อมรถจักรยานยนต์ 15 คัน ขณะลักลอบข้ามพรมแดนทางช่องทางธรรมชาติบริเวณจุดผ่านชายแดนไทยมาเลเซีย หลัก 34 หมู่ 2 บ้านสวนชามตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อหลบเลี่ยงการคัดกรองโควิด -19 ของเจ้าหน้าที่ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวบ้านที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านนา แล้วก็ตำบลสกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา มีบัตรประชาชน 23 คน ไม่มีบัตรอีก 6 คน แล้วก็ในจำนวนนี้นี่มีเด็กรวมอยู่ด้วย 6 คนนะคะ จากการที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวของร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 437 แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ตรวจสอบรายละเอียดของแต่ละคนว่ามีหมายจับไหมแล้วก็จะควบคุมตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและกักตัว 14 วันนะคะ ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนตำรวจตระเวนชายแดนที่ 437 ก็ยังคงออกลาดตระเวนในพื้นที่แนวชายแดนไทยมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันคนไทยและชาวต่างชาติลักลอบเข้ามา โดยไม่ผ่านการคัดกรองโควิด -19 นะคะก็นี่แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะมาช่องทางไหนถ้าหากว่าไม่ผ่านการคัดกรองจากจุดของเจ้าหน้าที่นี่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในประเทศไทยได้นะคะ